เอาแล้ว พิธา ถามฟาดกกต.ปมหุ้นไอทีวีจงใจกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ จากกรณีเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาคณะกรรมการไต่สวนชงยกคำร้อง พิธา เหตุไม่พบไอทีวีประกอบกิจการอยู่มีรายได้จากสื่อในช่วงที่สมัครสส.แต่ยังต้องลุ้นอนุวินิจฉัยสอบเพิ่มโดยผลสอบจากคณะกรรมการไต่สวนได้เสนอความเห็นว่าเห็นควรให้ยกคำร้องด้วยเหตุผลว่าการดำเนินการตามมาตรา 151 เป็นคดีอาญาที่ต้องมีพยานหลักฐานชัดเจนแต่ขณะเปิดสมัครรับเลือกตั้งสส.วันที่ 4-7 เมษายนไม่พบว่าบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน มีการประกอบกิจการอยู่และมีรายได้จากการเป็นสื่อแต่อย่างใด ล่าสุดวันที่ 15 สิงหาคม 2566 บนเฟซบุ๊กปีตะลายเจริญรัตน์พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องดังกล่าวนี้ ระบุเมื่อวานนี้มีข่าวออกมาว่าคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.มีมติว่าจะให้ยกคำร้องผมในคดีอาญามาตรา 151 เรื่องการรู้อยู่แล้วว่าไม่มีคุณสมบัติสมัครรับเลือกตั้งแต่ยังลงสมัครจากการถือหุ้นไอทีวี โดยคณะกรรมการสืบสวนมีเหตุผลสำคัญว่าบริษัทไอทีวีไม่มีการดำเนินกิจการอยู่และไม่มีรายได้จากการเป็นสื่อจึงไม่ถือว่าผมมีความผิด ผมยืนยันอีกครั้งว่าคดีหุ้นไอทีวีของผม เป็นที่น่าสงสัยว่าเป็นการจงใจกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือไม่ เพราะผมถือหุ้นนี้มาตลอดเวลาที่ทำงานการเมืองเป็นสส.มา4 ปีแต่เพิ่งจะเกิดการร้องเรียนกันขึ้นในเวลาที่ผมเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี และมีการยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้าการเสนอชื่อผมต่อสภาไม่กี่วัน รวมถึงมีหลักฐานความผิดปกติมากมายที่บ่งชี้ว่ามีความพยายามปลุกปั้นให้บริษัทไอทีวีซึ่งเลิกกิจการสื่อ ไปนานกว่า10 ปีกลับมาเป็นหุ้นสื่อให้ได้ มาวันนี้ที่มีการเปิดเผยมติของคณะกรรมการไต่สวนออกสู่สาธารณะแล้วว่าผมไม่ผิด ทำให้มีประเด็นคำถามที่ผมขอถามไปยังกกต.ดังนี้ 1. คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนดังกล่าวซึ่งทำคดีมาตรา 151 คดีอาญา มีมติก่อนที่กกต.
จะพิจารณาส่งคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ถึงแม้ว่ากกต.จะอ้างว่าการพิจารณาของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนเป็นคนละกระบวนการกับการยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ แต่คณะกรรมการสืบสวนซึ่งเป็นคณะกรรมการที่รวบรวมพยานหลักฐานและเรียกพยานบุคคลมาสอบข้อเท็จจริง ได้เห็นข้อเท็จจริงว่าไอทีวีมิได้ประกอบกิจการสื่อและมิได้มีรายได้จากกิจการสื่อมวลชนในขณะที่ผมสมัคร คอนรับเลือกตั้งแต่อย่างใดแต่กกต.กลับยังยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยละเลยข้อเท็จจริงบางประการที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนได้หยิบยกมาพิจารณา และละเลยแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่เคยวางหลักเรื่องการมีรายได้และที่มาของรายได้เป็นเกณฑ์ว่าบริษัทใดเป็นสื่อหรือไม่ 2. การที่คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนมีมติว่าหุ้นไอทีวีไม่ใช่หุ้นสื่อ นอกจากจะสอดคล้องกับแนวคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็สอดรับกับความเห็นของประชาชนทั่วไปอีกด้วย ดังนั้นการสั่งให้ผมหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งที่ไอทีวีและอินทัชซึ่งเป็นบริษัทแม่ ล้วนแต่มีเอกสารงบการเงินยืนยันว่าไอทีวีหยุดประกอบกิจการและไม่มีรายได้จากการประกอบกิจการสื่อ ประกอบกับคดีหุ้นสื่อนอกจากคดีคุณธนาธรของสส.ปี 2563 ประมาณ 60 คนศาลก็ไม่ได้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างใด แต่ในคดีผมกลับสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ผมจึงขอให้สังคมพิจารณาว่าการสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ผม มีความเป็นธรรมหรือไม่